เฮ้ยหนักว่ะ โอ้โหโอ้โห
ไซส์7ไซส์8
โอเคใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่ที่บึงบึกนะครับวันนี้เราจะมาตามล่าปลาบึกนะครับ วันนี้มีเกมให้เล่นกับน้องปอนนะครับก็ เราเล่นปลาไซส์กันนะครับ ปลาไซส์10นะครับ10 กิโลนับเป็น1แต้มนะครับวันนี้เราจะมาแข่งกับไอปอน ถ้าแพ้ เลี้ยงข้าวนะก็ มีเกมให้เล่นวันนี้มาที่บ่อบึงบึกอากาศดีมากเลยบ่อใหญ่มากนะก็ประมาณ100 กว่าไร่มั้ง ประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบึงบึกนะครับ เห็นไหม ว้าว ก็ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปจ่าย ค่าคันกันก่อนนะครับนี้มีคัน ให้เช่าด้วย ถามปอนกันวันนี้เอากี่แต้มครับ
สัก10แต้มมั้ง
10 แต้มเลยโอ้โหมันใจ10 แต้มเลย
แล้วได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นอนไม่หลับกันหรือไงวะ
โอ้ผมตื่นแต่เช้าแล้วลุง <laughs> วันนี้เซียนวันนี้เซียน ว้ามีอุปกรณ์ให้ด้วยนะ
นี่เรียกก่อนเลย
คุย
หันหลังอย่าลืมนะ
ค่าคันถูกมาก ค่าคันถูกมากแค่150เอง
กลางบ่อเลยนั่น
ครับ
เจ้าปลาใหญ่กลางบ่อ
ฮาร์ดกอล์ฟ
ปลาใหญ่ต้องกลางบ่อเลยใช่ไหม
ใช่เอาน้ำลึก
ได้เลยได้เลย
หันหลังหยิบ
ไอ้นะ
หันหลังหยิบ
หันหลังหยิบแล้วทำไงต่อ
จะเอาคันไหน
ให้ลุงสลับเหรอ
ก็ได้คันไหนก็คันนั้น
เลือกเอา
โอเค
เหมือนกันนะอยู่ฝีมืออยู่ที่ฝีมือ
ต้อง ให้ลุงไฟนี่ให้ไหม ให้ลุงเขาสลับคันให้ไหม
ไม่เป็นไรเลือกคันไหนก็ได้มึงเอาคันไหนอะ
อยากลองคันนี้ป่ะ
คันไหน
คันนี้เมื่อวานผมใช้คันนี้ไปแล้ว
เออเดี๋ยวพี่เอาคันนี้ก็ได้
โอเค
คันไหนเบาๆก็เอาคันนั้นแหละอุ้ยแต่คันนี้
หนักทั้งคู่
ว้า หนักวะ
เอ้ยเหมือนกันนะอยู่ที่ฝี
ก็พอได้มันก็ถือได้มันไม่ได้ถือทั้งวันหรอกแม่
มันอยู่ที่ จับฉลากดิฝีมือ
วางปุ๊บก็ไปแล้ว
แต่อันนี้พี่ควรพูดนะไม่ใช่เองนะ <laughs> จะให้เลือกอย่างเดียวเลย
ถ้าจะเรียกก็แล้วแต่
โอเค
นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวจ่ายค่าคันก่อนเดี๋ยวว่ากันในเกมอีกทีหนึ่ง
เอาคัน
ไป let's go เอาปลาขึ้นเต็มเลยปอน ไปผสมลำผสมลำผสมลำ เนี่ยตอนเช้าๆปลามันลอย มันไม่รู้หรอกเราแค่ใส่ลายแค่ ฟุตหนึ่งประมาณฟุตหนึ่ง ไม่แบบปลามันไม่ได้ลงลึกอ่ะเพราะว่าแดดมันยังไม่ร้อนครับ มันไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ไอ้ปอน
ไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม ตีอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้กำลังเตรียมเหยื่ออยู่นะครับ นี่อยู่กับจานปอน ไงจานปอนพาแห้วตลอดเลย <laughs> เล่นนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้มันมีสวายที่ไม่ใช่ปลาบึกที่ ขึ้นฝูงเนี่ยเราพยายามจับฝูงนะหาฝูงปลาให้เจอแล้วก็ตียัดมันลงไป เดี๋ยวมันก็กินเดี๋ยวมาดูกัน ปะ น้องมันถามว่าเฮ้ยพี่ ทำไมตีไกลจัง รู้ไหมทำไมตีไกลก็ ไม่ต้องใส่เหยื่อเยอะผมใส่เหยื่อแค่ นิดเดียวเองนะใส่เหยื่อเยอะน้ำหนักยิ่งถ่วงพอน้ำหนักยิ่งเยอะแล้วก็วิ่ง เหวี่ยงได้ไม่ไกลนะครับก็เลยใส่เหยื่อให้มัน น้อยๆให้มันใหญ่กว่าแต่ก็นิดนึงแค่นั้นเองง่ายๆ นะเดี๋ยวมาดูกันยังไม่มีใครเอาขึ้นเลย เกือบ30 นาทีละนะไม่ง่ายกับปลาบอกก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ปะ อะไร ปล่อยสายยาวๆใช่ปะ ใช่ เออปล่อยสายสั้นๆเลย อ่า
ตอนนี้ไอปอนประสบปัญหาอันใหญ่หลวง นะครับ ไม่เป็นไรวะไหนดูซิ
ฟู่ฮะ
<laughs> ตีก็ฟู่ตีก็ฟู่
ลอง test ดูวันนี้ลอง test ดู อยาก
ปรับหน่วงดี
ตีคันเบรก หน่วงมันอยู่ตรงนี้กันอ๋อ
หน่วงก็มีแล้วไม่ปรับ มันก็ฟู่ดิ
หน่วงปรับเข้าปรับออกอ่ะ
ลองหมุนดูแล้วก็หมุนเหยื่อขึ้นมาก่อนนะจะเอาลื่นจะเอาเหนืดจะเอาอะไร ได้ปะ หาตัวแรกก่อนหาตัวแรกก่อนค่อยว่ากัน
ปิ๊ง
ไปจมปุ๊บ
เฮ้ยจมจริงเว้ย จมจริงเว้ย กระโห้แน่เลย
ไม่รู้เว้ย แต่โคตรใหญ่อ่ะ
ดึงดิกดิกดิกว่ะเออกระโห้
ดูดิ
เลี้ยงข้าวอยู่แล้วไม่น่าตีพี่ก๊อฟเลย
พี่ไม่ได้ขอร้องให้ตีให้เลยพี่บอกแล้ว
ก็รู้แล้ว
ปลาบึกเว้ยปอน
ใช่เหรอ รู้ได้ไง
อ่ะดึงตื้อๆแบบเนี้ย
อาจจะเป็นกระโห้ก็ได้ดึงดื้อๆก็เมื่อวานได้มา
รู้ได้ไง ใช่เหรอ ไปตัวแรกมาแล้วเว้ย
ดูตัวดูตัว
ตัวแรกมาแล้วเว้ย ตัวแรกมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปอนตัวแรกมาแล้วเว้ย
จ้า
โคตรหนักเลยว่ะ มาถือเบ็ด มาถือเบ็ด
เวียบ
ว้าตัวแรกนะครับโดนกระโห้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  เฮ้ย ว่าไงตามสัญญาใช่ปะเลี้ยงข้าวนะ
ครับ
<laughs> ได้กินข้าวฟรีแล้วเว้ย
ไม่น่าตีเลยแม่งตัวแรกก็ขาด
พี่บอกแล้วบอกว่าให้เปิดเบรก
ลืมเปิดอ่ะ
ไม่ฟัง ไปปลดปลา
อ้าว นึกว่าจะปลดเอง
เอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นต้องซื้อออกอย่างเดียว
ไม่เอาขึ้นมาถ่ายรูปไม่ได้อะ
จะถ่ายต้องลงน้ำ
เหรอ
มึงจะมุดหาแม่มึงเหรอ
ว้า ฟิวตัวแรกไปแล้วเว้ย <coughs> ไงกติกาแรกมันบอกว่าตัวแรกเลี้ยงข้าวแล้วมันก็ได้เลี้ยงข้าวจริงๆเลยตอนแรกผมจะไปเอาแล้วแต่มันบอกว่าเฮ้ยพี่ จะเอาไงเป็นไงจะเอารู้เรื่อง <laughs> กินข้าวฟรีอีกแล้วนะ ฮะเราตีที่แบบว่า มันขึ้นฝูงแล้วเราก็ตียัดฝูงไว้ไม่นานไม่ช้าเดี๋ยวมันก็กินถ้ามันอยู่ตรงนั้นยังไงมันก็กิน เห็นไหมฟอสเห็นไหม
เฮ้ย
ไปแล้วอัดต้องเลยนี่ไงเห็นไหมถ้ามันอยู่ฝูง
เอาว่ะ
ยังไงมันก็กิน ยังไงมันก็กิน
สวายว่ะ
โอ้โห วิ่งยาวๆ โอ้โห ถ้าเป็นไซส์10นี่นับ1แต้มเลยเนี่ย
สอง
ฮะ
แต่10นับสอง
นับ2เหรอ
อ้าวบอกเองไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเดี๋ยวหาว่าวิ่งไม่จริงเดี๋ยวเปิดเบรกให้ดู อัดมันขึ้นมา เฮ้ยหนักว่ะ โอ้โหโอ้โห
ใส่7ใส่8
ถ้าไม่บึกก็บิ๊กไหวอ่ะ
มีสองอย่าง อาจจะเป็นเทพาก็ได้
ไม่รู้ว่ะ โอ้โห ขึ้นหน้าน้ำลุย โอ้ย
วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งอย่างเดียวเลย
ไปแล้ว เห็น โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โคตรใหญ่เลย มันไม่ขึ้นเลยเว้ย
สวาย
ไป ไม่ยอมขึ้น โอ้ใหญ่เว้ย นะถ้ามันวิ่งก็ ปล่อยมันวิ่งไปก่อนตั้งคันอย่างเดียวนะครับอย่าไปสู้กับมันเห็นไหมเนี่ย มันวิ่งก็ปล่อยมันไปไป แรงมันเยอะก็ปล่อยมันออกไป พอมันนิ่งปุ๊บใช่ไหม มันนิ่งปุ๊บแล้วก็ เยอะกับมันหน่อย นิ่งปุ๊บก็เยอะมา หมุนเข้าปุ๊บ งัด มันจะไปอย่างเดียวเลยเว้ย
ให้บึกกระดีออกอย่างเดียว
ดึงไงก็ไม่เข้า ลากมาเองดีกว่า ปลาใหญ่ใจเย็นๆหน่อย มันเยอะ มีกำลังอะดีแต่มีสมองดีกว่า ไม่บิดก็ <laughs> ไม่บึกก็สว่างครับ ใหญ่ครับ ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เอาให้ได้ 20ก่อน
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ค่อยบอกว่าใหญ่
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่อยู่มั้ง
พี่ก๊อฟด่วนเลย สายพี่อะเตะ
เหรอ ไม่ออกว่ะ กิโลปอน กิโลครับ
ปลาสวายครับผม
กิโล
7 8 9 9ครับสวายครับผม
ครับ ก็
วิติดตานิดเดียว
ไซ ส์ โอ้ใหญ่กว่านี้ครับ ขึ้นไป
ติดนิดเดียวเองติดตา ชิบหายละ
กิโลปอนกิโล
10
ประมาณ10 โลครับ
10
10ครับ
เฮ้ย
หลุดปะ
เดี๋ยวมันติดขอบตาไอ้เหี้ย
มา ไปยัง ในกล้องตัวเล็กมาก แต่ตัวจริงไซส์ 10นะ
ใช่ครับไซส์10ครับผม
โอ้โห เทียบกับแขนให้ดูดิ โอ้โหไซส์10
นี่ครับผม
ไซส์10ไซส์10ไซส์10นะ1แต้มไหม1หรือ2 2แต้ม
1ครับ1
อ้าว2แต้มไม่ใช่เหรอ
สั่งแต้ม20ครับ
2แต้ม20
ใช่ครับ
ว้า ว้าว้า ไอ้นับ1แล้วเว้ยไป bye bye ไปเจอกันใหม่ bye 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 bye
ไป
ปูนปูน
เฮ้ย อย่านะอย่านะ
ยังไงไปแล้ว
อากาศก็ไม่ค่อยหนาวนะ
หนึ่งแต้ม
ทำไมกูสั่นวะ
เฮ้ยตอนหนึ่งแต้มเว้ย หนึ่งแต้มแล้วอ่ะ
ครับ
เออ
มีแต่คนขิง
มันท้ามานะ
ดูดิ
เอ้า
ขิงอย่างเดียวเลยอะ
อะไรนะ เอ้าพี่ไม่ได้ขิงพี่เล่าให้ฟังพี่เล่าให้ฟัง
จ้า เล่า
มาละไซส์10ตัวแรกตัวที่ 2ที่ 3มันก็ต้องมีแน่นอนนะ
ก็เมา
อ่ะเมื่อกี้ ผมตีไปตรงนู้นน่ะตรงเรือนั่นน่ะมันขึ้นฝูงอยู่นะครับแต่ว่าเรา จะตีไปใหม่ตรงกลางตรงกลางก็ขึ้นฝูงเหมือนกันแต่ว่า เราอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นฝูงแต่มันกินแน่ๆเราอยากรู้ว่า ตรงเนี้ยมันกินหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับเพราะว่า มันขึ้นแบบเป็นฝูงเลยปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเดี๋ยวมาดูกันตรงกลางตรงกลาง กันรอได้เลย ปลามันอยู่แล้วนะเราตีไปอ่ะ มันหลายตัวโอกาสที่จะโดนตัวนี้ สูงมากสามารถถือคันเบ็ดรอได้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูกัน นะเมื่อกี้โดนไปแล้ว นี่เราก็ปั้นเหยื่อที่แบบไม่ต้องใหญ่มาก ต้องการระยะ มันไกลตรงไหนวะ ไกลอยู่มั้ง เฮ้ยไปเลยเว้ยปอน ปอนไปแล้วเว้ย
ไม่ใช่อันนี้
ทำไมจะไม่ใช่เห็นไหมน่ะ
ยัง
เห็นไหมน่ะ
สายยังไม่วิ่งเลย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยไม่ทันแล้วเว้ย
ไม่ทัน
เหยื่อหมดแล้วขึ้นมา <laughs> เฮ้ยอันนี้ไปไปไปจริงไปจริงไปจริง อุ้ย
อุ้ยของใหญ่
ใหญ่ปะ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ
อะไร
ปลาอะไรครับ
ก็น่าจะกระโห้ครับ
ชืบ
หมันขัดสปินมากกว่า
ชืบ ใหญ่ไหม
ไม่น่าใหญ่มากเท่าไหร่
โอ้
ผมโดนวันนั้นใหญ่กว่านี้
จริงปะ เดี๋ยววิ่งปืดๆเลยเว้ย ว้า
กระโห้แว้นมั้ง
เดี๋ยวก็กินอีกครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงเฮ้ยเฮ้ยคามือไว้คามือไว้ ไปยังไปยัง ไปดิไปไป เฮ้ยมันไปไม่จริงว่ะ ปลานินเล่นเออโดนปลานินเล่น
ปลานิล ฝูงมันเยอะ
มันปลานินอย่างเยอะ ไปดิ จมดิ จม จม เนี่ยมันก็ไม่จมนะมันหยอกเล่นเฉยๆมันหยอกเล่นเฉยๆครับท่านผู้ชมนะก็ ชนะไป2เกมเลย
สามเกมอะไร
ตอนแรกผมคิดว่า
อะไรสามเกม
2เกม
อ๋อ
เดี๋ยวตอนแรกคิดว่าเอาเกมเดียวไงแต่ปอนบอกว่า ใครได้ปลาตัวแรก
ยังเหลือเกมบ่ายอีกรอบหนึ่ง
เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเวลาหมดเที่ยงเวลาหมดเที่ยง
ก็เกมบ่ายอีกรอบหนึ่งไง
เนาะไม่รู้อันนี้ชนะไปแล้ว
ก็อันนี้ก็คือเลี้ยงก่อนไงแล้วเดี๋ยวบ่ายอีกรอบหนึ่งไง
เอาก็2จานไง
ก็รู้แล้วก็สองจานนะรู้แล้วตอนบ่ายใครได้ปลาตัวแรกก่อนก็เรียบร้อย
มีตรงมงตอนบ่ายด้วย ครับก็ชนะไปครับสำหรับปลาตัวแรกปลาตัวแรกเลี้ยงข้าว1มื้อนะครับแล้วก็ นับแต้มก็ชนะไปอีกเพราะว่าปลามัน ตกใจนะ ไอ้ที่ชนะได้ก็เพราะว่าไอ้ปอนมันใส่ลายลึกแต่ว่าผมใส่ลายตื้นรู้ไหมทำไมถึงใส่ลายตื้น
ทำไม
ก็ปลามันลอยอยู่ตอนเช้าๆปลามันลอยอยู่ปลามันไม่ลงลึก
ครับ
นั่นแหละพี่ก็เลยใส่ลายตื้นก็ชนะไปนะครับ2เกม2เกม
จ้าสองเกม
ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยร้องไห้ยัง
ไม่ร้องแค่นี้จิบจิบ
ลองปะ จิบจิบได้ ติงนิ่งนิ่งนิ่งอีชานา
จ้ะ เดี๋ยว1 นาทีไอชิบหายปลาก็ไม่แดก
ไหนไหนดูเวลาหน่อยขอดูเวลาหน่อย กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
59อีก1 นาที มึงกินสักทีดิเฮ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นสั่งปลากินนะ ไปกินข้าวดีฝ่า
เฮ้ยพี่กอฟของพี่กอฟทุ่นแม่งเดิน
ละทุกคน ปลาเล็ก ครับผมก็ขอ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้า bye bye ก่อนเลยก็ สรุปผล
คลิปหน้าเวลาเดิม
ปลากระโห้เร็วกว่าปลาบึกปลาสวาย
ใช่เพราะตัวมันเล็ก
มันกินตีลงไปก็กินคามือก็มีนะครับปอนก็โดนอยู่หลายทีเหมือนกัน
ตีไปวิ่งปื๊ดไปเลย
วิ่งปื๊ดเลย โอเคก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับบึงบึกบึงบึกบึงบึก เดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกรอบแน่นอนบ๊ายบาย